อ่าครับ โอเค เดี๋ยวจะมารีวิว ก็ไม่เชิงว่าจะรีวิวก็คือ เดี๋ยวจะมาโพสต์ โพสต์ขายเจ้าตัว บี บี กันนะครับ Airsoft อ่า ตัวนี้จะโพสต์ตั้งนานแล้วแต่ว่าไม่ได้ราคาจากเจ้าของสักที เจ้าของมันก็ลืมราคา มันซื้อมานานแล้วมันก็เก็บไว้มันก็ลืมราคา ก็เลยไปตามสืบประวัติว่ามันปืนนี้ซื้อจากร้านไหนมา จากใครมา ก็เท่าที่ดู อ่า มาจากลำพูนครับ เจ๊หนุ่ย แล้วก็โดยซื้อผ่านจากพี่คนหนึ่งที่เป็น A สาย เอ เค นะ โดยให้พี่คนนั้นสั่งให้ครับ โดยสั่งมาจากร้านเจ๊หนุ่ยครับ มาดูพร้อมกันเลย ปืนผมยังไม่เคยเปิดดูเลยนะ ว่าข้างในมีอะไรบ้าง รู้ว่ามันเป็นว่าเป็น เอ เค อึ๊บ ว้ามันคือ เอ เค ไม่แน่ใจแล้วรุ่นไหนนะ ชัดๆ อืม ถ้าผมจำไม่ผิดจะเป็น เอส หนึ่งศูนย์ห้า มั้งนะครับ ของ Krytac เอส แอล อาร์ ตัวปืน มีอะไรบ้าง แมกกาซีนหนึ่งอัน อ๋อ มีลูก มีลูกโง่ๆค้างอยู่ในแมกกาซีนด้วย ปืนใหม่มากนะครับ บอกเลยเจ้าของบอกแค่ลองยิงหน้าบ้านแค่นั้นเอง ใหม่มากอะแสดงว่ายิงยิงยังยิงไม่หมดแม็กด้วยซ้ำยังมีลูกค้างอยู่ในแมกกาซีนเลย น่าจะยิงไม่หมดแม็กด้วยซ้ำแมกกาซีน อ่ะ สภาพ ผม warranty ว่าของใหม่นะครับ ใหม่มาก แล้วก็มี warranty ให้จากผมนะครับ ถ้าปืนมีปัญหาหรือว่าใช้ไม่ได้ส่งกลับมาผมซ่อมให้ฟรี ทั้งค่าแรงและอะไหล่นะครับ แมกกาซีน แมกกาซีนขึ้นปกติโหลูกยังเป็นลูกแบบผสมเลยนะ แสดงว่ามีลูกอะไรก็ลองลองไปใหม่มาก รุ่นผมไม่แน่ใจนะ แต่คิดว่ามันคือ เอส หนึ่งศูนย์ห้า เอ เค Krytac เอส แอล อาร์ มาดูตัวปืน อึ๊บ ผมก็ไม่รู้ว่ามันใหม่แค่ไหน ยังไม่ได้เปิด ยังไม่หยิบเลย นี่คือหยิบพร้อมกันเลยนะ ผมได้มาผมยังไม่เปิดเลย ได้มาผมก็วางใส่กล่องโพสต์ แล้วก็ใส่กล่องนะ ไม่ได้หยิบมาเลย เพราะว่ายังไม่มีเวลา ปลอกลดแสง ล้างหน้า ตัวนี้นะครับ พับท้ายได้ ผมขอไม่พับนะ ผมไม่อยากให้ปืนเป็นรอยนะ ผมอยากจะมาสภาพไหนก็สภาพนั้นเลยนะ ส่งให้ อ่ะ มีรอยนิดหนึ่ง ตรงนี้ มีรอยถลอกนิดหน่อย นี่ใหม่ไม่ใหม่ดูกันที่ตรงนี้ อ่า ในส่วนของตัวปรับโหมดเนี่ยดู ยังแทบไม่มีรอยเลย แล้วก็มีสีหลุดตรงนี้นิดนึง ดูอีกทีนะ เลื่อนให้ดู ตัวปืนใหม่มาก ศูนย์หน้าศูนย์หลัง เกียร์บล็อก สติกเกอร์ คิว ซี ยังอยู่ เรือนฮอปเดิม ทุกอย่างเดิม มีโลโก้ปั๊มที่โข่งไก Made in China น็อตใต้ประกับ กิบมือ ไม่มีรอยถูกไข ตัวพานท้าย แทบจะไม่มีรอยเลยนะ ไม่รู้ว่าเจ้าของมันเคยพับเล่นหรือเปล่าเนี่ย ทำใหม่กว่านี้ก็มือหนึ่งแล้วครับ โอเค ล้างหน้ามีรอยอะไรไหม มีนิดๆหน่อยๆตรงนี้ ตำหนิไม่มีนะ แค่แค่ถลอกนิดๆหน่อยๆนิดเดียวเอง ผมก็ยังไม่ได้ลอง ไม่ได้เทสอะไรเลย เพราะว่ามันมั่น เพราะผมมั่นใจเลยว่าปืนมันใหม่มาก ถ้ามีปัญหาก็คือจากโรงงานแล้วล่ะ เดี๋ยวเปิดให้ดูว่าข้างในใหม่ไหม โอ้เยสเค ยังเป็นปลั๊กดีนอยู่เลย ปลั๊กดีน แล้วก็เกียร์เป็น คิว ดี นะครับ เป็นเกียร์ถอดสปริงง่ายนะครับ เป็นเกียร์เวอร์ชั่นใหม่ละ เรือนฮอปเดิม อะไรเดิมๆหมด เดิมๆทุกอย่าง เริ่มเดิมโรงงาน ปรับโหมด อ่ะ ผมลองปรับเลยนะ แข็งไป ผมที่ไปเซฟเนี่ย ดูรอยดิ ราคา อ่า ถามไปถามมา เจ้าของ ซื้อมาประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน บาท ก็เลย ขอตั้งราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับ ปืนสภาพใหม่มาก เรียกว่าแทบ แทบจะมือหนึ่ง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อะ เก้าสิบห้า เก้าสิบ เก้าสิบหก เก้าสิบเจ็ด เก้าสิบแปด อะ ปืนใหม่มาก ทุกอย่างใหม่หมด มีคราบเกลือตรงนี้หน่อยนึง จากการเก็บไว้ในกล่อง หนึ่งหมื่นสองพัน อ่าขอขายที่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับ เอ เค หนึ่งศูนย์ห้า มั้ง ของ เอส แอล อาร์ ท้ายเป็น เอส แอล อาร์ รางหน้า เอส แอล อาร์ ราคานี้ถ้าใครสนใจ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท ค่าจะส่ง สองร้อย หรือนัดรับได้ ถ้าถ้าอยู่ใกล้ผมไปส่งให้กับมือ แต่ถ้าอยู่ไกลก็ต้องรบกวนนะครับ ค่าส่ง สองร้อย บาท ส่งทางส่งด่วนให้นะ ส่งเบสให้ครับ ถ้าราคานี้อยากได้จริงๆ หมื่น หนึ่งหมื่นสองพัน บาท อยากต่อรอง ทัก inbox เข้ามาครับ ทักเข้ามาก่อนเลย ทักเข้ามาถามดูว่า เอ้ย ถ้าจะลดราขอเท่านี้เท่านี้ ไหวไหมเท่าไหร่ คุยนะครับ บอกให้ดูก่อนนะครับว่าปืนใหม่มาก กล่องเดิม ภายในปืน ภายในกล่องมีปืนและหนึ่งแมกกาซีนนะครับ ไม่มีแส้ให้ ไม่เห็นแส้นะ ผมว่าไม่มีอ่ะ ไม่มีอ่ะ ถ้ามีแส้เห็นละ ไม่มีนะครับ แส้ไม่มีนะ มีกล่องเดิมให้ ปีนี้ปีอะไร ปีนี้ปียี่สิบสอง อันนี้เขียนว่ายี่สิบแปดทับยี่สิบเอ็ด วันที่ยี่สิบแปดเหรอ ยี่สิบแปดปี ยี่สิบแปดปีสิบเอ็ด ปีที่แล้วเหรอ อ๋อ นี่ไง อ๋อ หลบกล่องมันอยู่นี่ครับ เอ เค สี่ เอ เค เจ็ดสิบสี่ เอ อี จี เอส แอล อาร์ เอ เค ศูนย์สาม บี บี เค นะครับ Airsoft Work License อ่าครับ มาพร้อม License นะ เอส แอล อาร์ นะ Airsoft Work รุ่นนี้นะครับ ปืนมันมา มันมา มันมาจาก เจ๊หนุ่ยอ่ะ เจ๊หนุ่ยลำพูน กล่องเดิมเลยครับ ผมก็ไม่ได้ยุ่งอะไรมันนะ และก็ไม่มีแบตรองให้ด้วย แต่มั่นใจว่าปืนไม่มีปัญหาแน่นอนสภาพดี หนึ่งหมื่นสองพัน บาทครับ ใครสนใจหรือจะจะต่อราคาว่ามา ค่าจัดส่ง สองร้อย บาทครับ หรือนัดรับ ขอบคุณครับ